เชียเชียเชียชาชาออกมาเชียเชียเชียขึ้นคนชิงทองแอ้แม่ชมยงช่วยเชียร์พี่ทีขึ้นคนชิงทองแม่ชมยงช่วยเชียร์พี่ทีฟี่พายก็ฝึกมาดีชาชาพายก็ฝึกมาดีเพราเธอปีนี้พี่จะชิงทอง กระชับสามพันสามพันเป็นคาเฟ่ีปีนี้เขาแข่งบ้านเราอย่าให้เขาเสียพิธีพี่มาก็เพื่อชิงทงแม่ชมยองเชียร์นครดีเอ้าฝุ่ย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 ฝุยฝุ่ยฝุยฝุยฝุย ทั้งฝ่ายองค์บบเ,เล็กตารางวันคนต่อมาก็ได้รับการร่าานช่วยชนะเลิศจากกรมสมเด็จประเทพมาอีกสอรางวัลก็คือรางวัลน,นักป่าเยาวนชนประเภทเดี่ยวและประเภททีมนี้ก็คือความเป็นมาของการแข่งขันระยะยาวขึ้นฝนริงทง ของอำเภองสวนและการได้รับพระราชดานถ้วยรางวัลประเภทต่างๆก็จะเห็น